สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อันจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับกระเป๋านะครับ anti RFID นะครับก็คือเป็น ที่ป้องกันนะครับการโจรกรรมบัตรเครดิตนะครับหรือบัตรเดบิตของเรานะครับเวลาให้เราใช้การ์ดใช่ไหมครับนี่จ้ะคุณสังเกตตรงนี้นะครับถ้าบัตรคุณเนี่ยมีรูปตัวนี้เห็นไหมจ๊ะ นั่นก็คือว่า เราสามารถนะครับไปที่เครื่องนะครับแล้วก็แตะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจ่ายตังค์ได้เลยใช่ไหมจ๊ะแต่ขณะเดียวกันนะครับความสะดวกอย่างเงี้ยถ้าเกิดมิจฉาชีพนะครับเขามีเครื่องนะครับอยู่ใกล้ๆเราเขาก็ปุ๊บสามารถปุ๊บดึงข้อมูลจากเราไปได้เลยนะครับซึ่งนะครับกระเป๋าตังค์ทั่วไปเนี่ยมันจะไม่มีระบบป้องกันอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้เราอยู่ในกระเป๋าตังค์เรานะครับเฮ้ยมันมีมิจฉาชีพมาข้างๆเราเขาปุ๊บดูดข้อมูลเลยเราไปได้เลยนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรามีบัตรนะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะมีเครื่องหมายอย่างนี้เรานะครับควรที่จะมีนะครับไอ้พวกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่มันเข้ามานะครับไอ้ตรงนี้จะเขานะครับจะเป็นแผ่นที่ป้องกันนะครับการนะครับดูดข้อมูลของเราได้นะครับเราก็ใส่นะครับไปปุ๊บนะครับปุ๊บนี่ใส่นี่ไปจึ๊บนี่จึ๊บนะครับเวลาเราใช้ใช่ไหมครับปุ๊บแล้วก็ไปรูดแตะเครื่องนะครับที่เราต้องการจ่ายตังค์ แล้วเวลาที่ไม่ใช้ครับเราเก็บในนี้นะครับมิจฉาชีพทำอะไรไม่ได้ครับมีเครื่องมาปุ๊บปุ๊บก็ดูดข้อมูลเราไม่ได้ครับถ้าเกิดเป็นกระเป๋าธรรมดานะครับมันดูดข้อมูลได้นะจ๊ะก็ตัวนี้นะครับก็ความจริงมีหลายยี่ห้อนะก็อันนี้เป็นยี่ห้อหนึ่งที่พี่อันซื้อมานะครับก็ตัวนี้มันน่าจะมาได้สักประมาณสัก 5-6 อันแหละเพราะมันอันเล็กไม่ได้อันใหญ่มากครับแต่ว่ารุ่นนี้ก็มีหลายสีนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วด้านหน้านะครับก็จะมีที่นะครับใส่เป็นพวกอะไร บัตรต่างหากได้นะครับแต่ว่าการ์ดเนี่ยให้ใส่ในนี้นะจ๊ะการ์ดให้ใส่ในนี้นะครับเพราะว่ามันมีการป้องกันนะครับอยู่ในนี้ข้างหน้าก็ใส่บัตรที่มันไม่ใช่การ์ดที่มันที่มาตรงเนี้ยที่มีตัวนี้นะครับอะไรที่มันมีตัวเนี้ย ให้ใส่ในนี้นะจ๊ะมันจะป้องกันได้นะครับส่วนข้างนอกก็เป็นพวกบัตรธรรมดาแหละที่มันไม่มีนะครับ เครื่องหมายตัวนี้นะครับมันจะได้ปลอดภัยเรานะครับผมโอเคครับก็โอเคนะถือว่าใช้ได้นะ ลองใส่สิใส่ได้กี่ใบ1ใบ2ใบ3ใบ ใส่ใบที่3ใบที่4ใบที่5เดี๋ยวลองใส่5ใบสิสดๆอย่างนี้แหละจ้ะทำกันสดๆอย่างนี้แหละ5ใบใส่ได้ไหม5ใบใส่ได้นะตึ๊ดนี่แล้วมาปุ๊บ แต่เวลาใช้ก็แบบดีๆหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ5ใบใส่ได้ ใบที่6ใส่ได้ไหมเดี๋ยวลองที่6ใบ เล่นกันสดๆอย่างนี้แหละเฮ้ย6ใบใส่ได้นะใส่ได้6ใบนะครับ แต่ว่า6ใบก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับไม่ดอกมานิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าใส่ เนี่ย2หรือ3ใบ ใส่ 2-3 ใบมันจะสะดวกกว่านะครับ ก็โอเคครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะจ๊ะแต่ก็ใส่เต็มที่ได้6ใบแหละแต่ถ้าเกิดใส่ประมาณสัก3ใบมันจะเดินขึ้นง่ายกว่าโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับใครสนใจเดี๋ยวพี่อันจะทิ้งไอ้ลิงก์ของร้านนี้ให้เลยกันนะครับผมโอเคก็งานวัสดุนี่โอเคนี่ให้ดู เห็นไหมจ๊ะนี่อันนี้ก็แบบที่ดันออกมานะครับให้การ์ดมันดันขึ้นมา นี่จ้ะเดี๋ยวนี้ด้านนี้ก็เป็นแบบใส่ทั่วไปนะครับพวกเนี่ย ทั่วไปเนี่ยปุ๊บเนี่ย เนี่ยจึ๊ดเนี่ยบัตรทั่วไปเงี้ย แต่ว่าบัตรที่มันมีไอ้เนี่ยเครดิตอะเดบิตต้องใส่ช่องนี้นะครับไอ้บัตรพวกเนี้ยไม่มีอะไรปุ๊บเนี่ยก็ใส่นี้ได้ เดี๋ยวนี้แบบโหแบบมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบเลย <laughs> กระเป๋าตังค์ธรรมดาไม่ปลอดภัยเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีไอ้นี่นะครับ ก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับ แต่ว่าเมืองไทยก็รู้สึกไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ต่างประเทศอะเวลาคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ แนะนำนะจ๊ะ <laughs> อาจจะถูกดูดข้อมูลได้ทุกเมื่อนะครับ เป็นอย่างนี้ก็กันได้นะครับ โอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้เป็นที่นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ